สวัสดีค่ะ ที่เอถืออยู่นี่นะคะก็คือเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นเซรั่มไฮยาบูนะคะ เป็นแบรนด์ของเอเอง ตัวนี้เอใช้เองแล้วก็ขายเองนะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะก็ใช้ควบคู่กันนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่ม ตัวนี้เป็นครีม เซรั่มนะคะช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงนะคะ แล้วก็ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ส่วนครีมนะคะ ช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ไม่ให้ผิวแห้งกร้านนะคะ เรามาดูเนื้อเซรั่มกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะ เอกก็จะทาให้ดูนะคะ นี่ทาบนห้าจุดของใบหน้านะคะ ทาลงไปเลยค่ะ โอ้ยย้อย ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมนะคะ เนื้อก็จะใสๆเหมือนกันค่ะ เป็นไฮยาเข้มข้นนะคะ ตัวนี้ ช่วยให้หน้าอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็หน้าไม่แห้งค่ะ อันนี้นะคะเอก็เป็นสิวนะคะ แล้วก็มันจะช่วยทำให้รอยสิวจางลงนะคะ สวัสดีค่ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เอ็มมาดึกนะคะทุกคน ยามกลางวันสายแนนไปอยู่กับไผค่ะ อยู่กับเอค่ะ ไปกับเอซุมื้อมื้อเช้านี่ก็ไปนำค่ะแล้วไปนี่ไปไปบ้านแม่เอ ก็เลยไปเห็นนั่นหลานเอค่ะป๊อกกี้ ป๊อกกี้ก็เลยชวนไปเล่นน้ำตกอยู่วัด เอชวนไปนำก็บ่ไปค่ะ ก็เลยเล่นอยู่กับพี่ป๊อกกี้กับแม่เอนี่แหละค่ะ ไปเล่นพากันไปเล่นอยู่วัด วัดมันเป็นน้ำตกค่ะ วัดอยู่บ้านเอนี่แหละ ก็เลยอยู่กับแม่กับหลานค่ะอยู่บ้านมื้อนี้ ซุมื้อก็ไปนำค่ะ ไปไสก็ไปนำ บ่ค่อยอยากให้ไปนำปานใดดอกค่ะ เพราะว่าอีไปเฮ็ดงานแล้วก็ มันไปพ้อคนหลายน่ะแหมค่ะ เอก็ย้านลูกแบบ อั่น ไปนำรถหลายก็เมื่อยหยังซี้แหมค่ะ ก็อยากให้เล่นอยู่กับพี่กับน้องอยู่บ้านนี่แหละ เพราะว่าเฮ็ดงานเสร็จปึ๊บเอก็ฟ้าวกลับมา ยามมื้อแลงก็มา ทำฟันเจ็บไหมคะ เจ็บค่ะ เจ็บมากนะคะทุกคน เอ เป็นคนที่เกลียด ไม่ใช่เกลียด กลัว กลัวการทำฟันมาก อาหารผิวลูกกินนมอยู่ทานได้ไหมคะ เอไม่แนะนำให้ทานนะคะ มันชะลอความแก่ด้วยนะคะ ถ้าพี่สาวทานเข้าไปแล้ว ลูกเราจะแบบไม่ไม่โตนะคะ ทุกคน มันชะลอความแก่เนาะ มันเป็นบ่โตดอก มันแบบมัน มันจะทำให้แบบ มันเข้าไปสู่ลูกนะคะ ทุกคนกินนมเนาะ ขนาดตำบักหุ่งเพิ่นก็ยังบ่ให้กินเลย จัดฟันราคาเท่าไหร่คะ จัดฟันมันจะมีหลายแบบนะคะ ทุกคน มันจะมีแบบ จ่าย สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่กำลังเรานะคะ จ่ายครั้งแรกเราจะเลือกจ่ายเท่าไหร่ ครั้งต่อไปเพิ่นก็จะให้แบบลดลงเรื่อยๆ เป็นเดือนละหนึ่งพันนะคะ เดือนละพัน ทุกครั้งที่เราไปเปลี่ยนก็เดือนเรือนดี เดือน เดือนละหนึ่งพันบาทค่ะ ส่วนเออูด เออูดมือนี่ห้าเล่ม ถอนหนึ่งเล่ม ถอนฟันคุดข้างบนหนึ่งเล่ม ขูดหินปูน แล้วก็เอ็กซเรย์ แล้วก็พิมพ์ฟัน แล้วก็ใส่เหล็กจัดฟันของเอหมื่นห้าค่ะ รวมหมดเลย เพลงน้องเอ๋ชื่ออะไรคะ ฟ้ามีตาค่ะทุกคน ตอนนี้อาจารย์มาจากชัยก็กำลังหาเพลงให้เยอะค่ะ หาเพลงที่มันเข้ากับเอ ก็พยายามฝึกร้องเพลงอยู่นะคะทุกคนพยายามฝึกอยู่ ก็คิดว่าเพลงต่อไปก็คงน่าจะดีขึ้นนะคะก็อดทนฟังหน่อยนะคะทุกคนมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นรายได้ของเรานะคะ สวัสดีเพื่อนแพนจ้าพี่เอทำจมูกไหมคะ ตอนนี้ทำอยู่นะคะทุกคนก็อยากแก้อยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเอ๋นะคะพี่เชื่อว่าคนดีเป็น ขอให้น้องเอ๋งานเข้าเยอะๆขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวอ่านไม่ทันนะคะ ตานิดาใช่ไหมคะทานิดาขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นตะเว่ายากเนาะเป็นตะเจ็บ มันเป็นนั่นเคียงๆมากกว่านุก พี่ว่าน่ะเพราะว่าเราบ่ชินไงมันก็เพิ่งแบบ อยู่ซื่อเอาอิหยังมาใส่ปากเนาะมันก็เคียงๆมันบ่ทันได้เจ็บน้องสาวเอว่ามื้ออื่นพี่เอสิอ้าปากบ่ได้ว่าซั่น ยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> โอ้โหไลน์แอดเราก็เด้งไม่หยุดเลยนะคะทุกคน เมื่อวานนี้เห็นพี่ทนายเก่งบอกว่าจะให้โบนัสเอนะคะ เพราะเอขายของเก่งบอกว่าตอนนี้แบบยอดพุ่งมากนะคะทั้งไฮยาบูทั้ง โลชั่นแล้วก็อาหารผิวนะคะขายดีมากนะคะทุกคน ก็มีพี่ๆที่เข้ามาแบบรีวิวให้เยอะมากเอนะแคปไม่ แคปไม่หมดนะคะว่าจะโพสต์อยู่นะคะรีวิวลูกค้าที่เข้ามา บอกว่าแบบใช้ดีมาก หน้าพี่ใสขึ้นมากจากหน้าที่แบบแห้งแล้วก็หน้าลอกอย่างนี้นะคะ เซรั่มตัวนี้จะช่วยให้หน้าใสไร้สิวนะคะสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะจะค่อยๆจางลงแล้วก็หายไปนะคะเป็นไฮยาเข้มข้นนะคะตัวนี้ ส่วนครีมนะคะครีมจะช่วยให้คนที่หน้าแห้งนะคะจะช่วยให้หน้าชุ่มชื่นหน้าไม่แห้งไม่ลอกนะคะหน้าเด้งหน้าอิ่มฟูนะคะสองตัวนี้ใช้คู่กัน
แม่เอ
number one เลยค่ะ
อันที่มันเป็นแม่แปะอยู่เลย
เอา ลูกเอาไว้ใส่สั่น
เดี๋ยวแม่ก็เอาไว้ใส่หัวนั่นนะ
มันนี่นู่นลูกลูกทาแป้งเรียกเทือไปนี่ แป้งลูกอยู่ข้างล่างลูกเอา
นั่นได้อะ
ลูกย่างไปเอาอัน ไปเอาอัน แนวแปะลูกนะลูกก็เอาแป้งขึ้นมาด้วยนะ
โอเคไหม
ลูกก็เป็นคิงคิงห่อน
ปุญญ
ลูกไปย่อพอไปลูกไป แล้วแล้วลูกไป
อย่าพอเลย
เอาเมย์ไลฟ์สดอยู่ครับ
ไปได้แล้วเนี่ย
นี่ไปเลยลูกไปเลย
ไม่รู้
เดี๋ยวพาเขาหน่อยไปเยี่ยวแป๊บหนึ่งนะ สายแนนนอนได้แล้วครับ ดึกแล้ว ถ้าเอไม่นอนสายแนนก็ไม่นอนนะคะ ปกติถ้าเอไม่ได้ไลฟ์สดก็จะพานอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็นอนแล้วนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่พานอนเด็กหน่อยเขากับบ่นอนเนาะ เห็นแม่บ่นอนลูกกับบ่นอน อยากใช้เซรั่มน้องเอจ้า สั่งซื้อที่ไลน์แอดที่เอปักหมุดได้เลยนะคะพี่สาว
ท่าอะไรท่าไหน
บักจอยหน่อย
นะ
มันนี่แม่กอดดู แม่ยังไม่กอดกันเลย แม่ฮักลูกเด้อ
ครับ ก็หักแม่คือกันครับ
บักจอยหน่อย
บ่ใจแล้ว
บ่จอยแล้ว ลูกเบิ่งนิทานนอนหาแม่เด้อ
ครับไปไป
เอา เหม็น
แม่หนัง
เหม็นหัวคนหน่อย
ภาษาดี
สายแนนมาแล้วมาแป๊บเดียวนะคะทุกคนนางนางไม่นางไม่ชอบอันนี้ เมื่อกี้เกาจนแดง ผู้ใดขอถ่ายรูปกันเล่นนี้ค่ะผู้ใดบอกให้ร้องเพลงกับบ่ร้องขนาดเอบอกให้ร้องเพลงให้ฟังแน่ บ่ร้อง มามาพี่สักทำคิ้วลายเส้นให้ไม่คิดตังค์ ขอบคุณค่ะพี่มินตา อย่ากลัวนะคะขออย่าทำใจก่อนนะคะทุกคน เพิ่งเข้ามาดูค่ะน้องเอตาหักเนาะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอจะมาอัปเดตใหม่นะคะแล้วก็ส่วนครีมที่เอ ขายอยู่วันนี้นะคะก็ขายดีมากๆก็ต้องขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะที่อุดหนุนเอถ้าไม่มีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเอนะคะเอก็คงไม่ได้เข้มแข็งแล้วก็ไม่ได้มานั่งอยู่ในจุดๆนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ในเม้นต์ของเอทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ฝันดีนะคะ